สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Doc กับ Cross Doc Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันอีกเช่นเคยเพราะอะไร เพราะช่องนี้ทำอยู่เกมเดียวนะฮะ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Thai Voiceline Expansion นั่นเองนะครับ เป็นคอนเทนต์ใหม่ประจำปี 2023 ที่ตัวผมเองเจ้าเสียงฮีโร่พากย์ไทยใน ROV มาขยายความกันว่าคำพูดนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับฮีโร่กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝาก playlist ของ ROV Thai Voiceline Expansion ตอนนี้ยังทำไม่เยอะนะถ้าหากใครสนใจเนี่ยคลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลยว่าทำตัวไหนไปแล้วบ้าง มาถึงวันนี้สำหรับฮีโร่ที่ผมจะเอามาขยายเสียงพากย์ไทย เขาเนี่ยถือว่าเป็นดาบที่เร็วที่สุดในอาร์ธนอเขาคือหนึ่งฮีโร่ที่มี request ว่าอยากให้ทำเสียงพากย์ไทยมากที่สุด ไปครับวันนี้เราจะไปพบเสียงพากย์ไทยของอาเลนนั่นเอง อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยคน request เยอะมาก เพราะเสียงพากย์ไทยของอาเลนเนี่ยมันคุ้นหูทั้งในอนิเมะแล้วก็หนังหลายเรื่องเลยนะฮะ ไปเราไปเริ่มที่ประโยคแรกในวันนี้
เฮ้ยย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็นไง
ฟังเสียงทุกคนรู้แฟนคลับรู้นะครับว่าคนพากย์เนี่ยเป็นคนเดียวกับคิริโตะใน Sword Art Online นั่นเอง ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุงซึ่งด้วยความที่เราชินเสียงเราก็จะมีความผูกพันนะครับคนก็เลยชอบไปโดยปริยายนะฮะซึ่งคำพูดนี้เนี่ยอาเลนจะพูดเวลาที่เขาเนี่ยฟาดฟันศัตรูจากประวัติเนี่ยอาเลนเป็นคนที่โตที่เมืองรอเซนเบิร์กอาณาจักรนอร์แมนนะฮะแล้วก็ได้ไปฝึกการใช้ดาบที่สมาคมทหารรับจ้างตั้งแต่เด็กซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้เจอกับบัตเตอร์ฟลายทั้งสองคนก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์ที่มีกลุ่มคนลึกลับเนี่ยมาทำร้ายเด็กๆในขณะที่เด็กๆเนี่ยทำการทดสอบใช่ไหมอาเลนได้ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อทำให้เพื่อนๆเนี่ยหนีออกมาได้ส่วนเขาเนี่ยถูกจับตัวไปเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้บัตเตอร์ฟลายเนี่ยคิดว่าอาเลนเนี่ยตายไปแล้วแล้วเขาก็หายไปเลยมันเป็นปมในใจของเธอนะครับซึ่งผมก็ปะติดปะต่อว่ากลุ่มคนลึกลับที่มาทำร้ายเด็กๆแล้วก็จับตัวอาเลนไปน่าจะเป็นชาโดว์แฮนนะครับหลังจากนั้นอาเลนได้ถูกปรับโครงสร้างร่างกายส่งผลให้เขาเนี่ยความจำเสื่อมแล้วเขาก็ทำงานเป็นมือสังหารเป็นสมาชิกของชาโดว์แฮนเขายังมีความลับมากมายที่เราไม่รู้นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาเลนเนี่ยถือเป็นนักดาบที่เร็วที่สุดในอาธานอร์ประโยคถัดไป
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
ประโยคนี้เนี่ยถือว่าเป็นปณิธานของอาเลนเป็น signature ที่เราได้ยินตั้งแต่ภาคภาษาอังกฤษแล้วนะครับดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลายมันมีไว้เพื่อปกป้องนะฮะเป็นคำที่บ่งบอกตัวตนแล้วก็ mindset ของเขาอย่างชัดเจนเหตุผลที่อาเลนเนี่ยหนีออกมาจากชาโดว์แฮนเนื่องจากเขาไม่สามารถทนต่อความโหดร้ายได้ถึงแม้ว่าชาโดว์แฮนเนี่ยจะทำให้เขาเก่งขึ้นแต่อาเลนเองไม่ได้ต้องการใช้ความสามารถและอาวุธของตนไปเพื่อฆ่าฟันผู้คนแบบนี้เขาต้องการใช้ความสามารถที่มีเพื่อการปกป้องต่างหากอย่างเท่นะโคตรพระเอกเลยนะซึ่งประโยคนี้แหละผมคิดว่ามันทำให้อาเลนเนี่ยคิดได้ว่าการอยู่ที่ชาโดว์แฮนต่อไปเนี่ยมันไม่มีทางทำให้เขาเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์นี้ได้เขาเลยหนีมาประโยคถัดไป
ดาบสองเล่มนี้ เก่าแก่มากเลยล่ะ
ข้อมูลอาวุธของอาเลนเนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยนะจากที่เรารู้เนี่ยเขาถือดาบคู่ใช่ไหมดาบที่มือขวาเนี่ยเป็นดาบธรรมดาที่เขาเนี่ยใช้ฟันเร็วๆๆๆแล้วก็มือซ้ายเนี่ยเขาจะถือดาบสีแดงซึ่งใน ROV Comic เนี่ยเรารู้กันแล้วว่าดาบสีแดงนี้เนี่ยมีพลังความมืดซึ่งทำให้ผมเนี่ยคิดเองประติดประต่อว่าดาบของอาเลนเนี่ยน่าจะได้มาจาก Shadow Hand เนื่องจากองค์กรนี้เนี่ยชอบเอาพลังความมืดมา boost อาวุธให้สมาชิกส่งผลให้สมาชิกของ Shadow Hand เนี่ยแบบเก่งกว่า human ธรรมดาอะไรประมาณนี้ซึ่งบทพูดนี้เนี่ยมันก็มีข้อมูลน่าสนใจที่ยังเป็นปริศนานั่นก็คืออาเลนเนี่ยเขาได้บอกว่าดาบของเขาเนี่ยมันเก่าแก่มากซึ่งข้อมูลนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีความลับอะไรของดาบอาเลนเนี่ยเปิดเผยมาอีกในอนาคตนะครับประโยคถัดไป
ประหลาดใจละสิ
อาเลนเนี่ยน่าจะพูดตอนเขาเห็นศัตรูเนี่ยได้เห็นความสามารถของเขาอะไรเงี้ยประหลาดใจละสิดาบที่เร็วมากเนี่ยทำให้ศัตรูถึงขั้นอึ้งไปเลยนะฮะตัวผมเนี่ยคิดว่าอาเลนที่เรารู้จักเก่งกว่าที่เราเห็นใน comic นะเว้ยเพราะว่าไม่งั้น Shadow Hand ก็คงไม่โคลนร่างอาเลนจำนวนมากเพื่อทำเป็นทหารอ่ะเขาจะต้องมีความแข็งแกร่งมีความสามารถอะไรบางอย่างอยู่นะครับประโยคถัดไป
อยู่ด้วยกันก่อน
คำพูดนี้เนี่ยอาเลนน่าจะพูดตอนที่เห็นศัตรูเนี่ยกำลังถอดใจเมื่อเห็นฝีมือที่แท้จริงของเขาฟันเข้าไปฟัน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 ศัตรูบอกพอแล้วอาเลนก็เลยบอกอยู่ด้วยกันก่อน <laughs> ข้ายังไม่ได้ใช้ ulti เลยประโยคถัดไป
ข้างบนนี้
คำพูดนี้เนี่ยเหมือนแอบขิงนิดนึงนะว่าศัตรูเนี่ยตามความเร็วของเขาไม่ทันนะจนเขาต้องบอกว่าข้างบนนี้อะไรประมาณนี้อันนี้เท่าที่ผมแบบมโนหรือจินตนาการเอานะฮะประโยคถัดไป
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
คำพูดนี้เนี่ยจะเป็นคำพูดภาษาการดอลซึ่งภาษาการดอลก็คือภาษาของเผ่ามนุษย์ในอาธนอนั่นเองครับต้นกำเนิดของภาษาการดอลเนี่ยมาจากภาษาเวด้าภาษาแรกใช่ไหมแล้วพอมนุษย์เนี่ยได้นำภาษาเวด้ามาใช้ก็ปรับเข้ากับลิ้นเข้ากับวิถีชีวิตของตัวเองจนออกมาเป็นภาษาการดอลภาษามนุษย์นะครับสิ่งที่อาเลนพูดก็คือเราเกิดมาเพื่ออยู่รอดเนี่ยในภาษาการดอลเนี่ยจะพูดว่ามินาโฮนาสพารันอีวาวานันคำพูดนี้มันเป็นเหมือนคำคอยเตือนสติเตือนใจของเผ่ามนุษย์ว่าถึงแม้ว่าเผ่าเราเนี่ยจะเป็นเผ่าที่อ่อนแอแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนกวาดล้างมากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามครับเราต้องถีบตัวเองเราต้องอยู่รอดให้ได้นะไม่ว่าสังคมหรือโลกเนี่ยจะโหดร้ายขนาดไหนภาษาการเด้าเนี่ยผมเคยทำคลิปแยกไว้แล้วแบบบอกค่อนข้างละเอียดเลยว่ามันคืออะไรถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับประโยคถัดไป
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
สำหรับคำนี้ก็เป็นภาษาการเด้าอีกแล้วนะครับซึ่งจะพูดว่าซูนิชูบาวาฮอร์ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อเด่นของเผ่ามนุษย์ที่ถึงแม้ว่าเราจะอ่อนแอแต่เราสามารถปรับตัวแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อความอยู่รอดได้เสมอสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เผ่ามนุษย์เนี่ยไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกที่โหดร้ายแล้วก็สภาวะสงครามที่อาธนอนั่นเองฮะโลกอาธนอเนี่ยมันมี4ภาษาใช่ไหมภาษาเวด้าภาษาการเด้าภาษากาวุนนาภาษาฟาต้าซึ่งภาษาการเด้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นภาษาที่เราเนี่ยน่าจะพูดเลียนแบบได้ง่ายที่สุดแล้วนะเพราะว่าคนคิดเนี่ยเขาตั้งใจเลียนสำเนียงบางอย่างให้เหมือนกับภาษา American English ซึ่งแบบน่าจะพูดง่ายกว่าภาษาอื่นที่อยู่ในอาธนอนะฮะอย่างที่บอกถ้าใครสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้สนุกนะลองไปดูนะครับภาษาการเด้านะประโยคถัดไป
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
โอ้คำพูดนี้ก็มีความลึกซึ้งนะการที่อาเลนเนี่ยต้องเผชิญกับความโหดร้ายป่าเถื่อนจากการสังหารการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ Shadow Hand เนี่ยทำเป็นเรื่องปกติเนี่ยผมคิดว่าพอเขาทำไปนานไปนานไปเนี่ยอาเลนเนี่ยมันเหมือนแบบตั้งคำถามกับตัวเองอะว่าแม่งเราทำไปเพื่ออะไรวะอะไรประมาณนี้มันปลุกจิตสำนึกความเป็นคนดีของเขาที่อยู่ในเบื้องลึกความทรงจำเบื้องลึกนิสัยของเขาขึ้นมาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราอะจริงๆ Shadow Hand เนี่ยทำการบล็อกเรื่องนี้ไปแล้วนะเนื่องจากเขาเนี่ยได้ทำการล้างสมองลบความทรงจำทำให้อาเลนเนี่ยสามารถทำงานด้วยโดยแบบไม่มีความรู้สึกอะไรประมาณนี้คิดว่าตอนที่อยู่ที่นู่นอะแต่มันก็ไม่ได้ผลครับเนี่ยเราคิดดูคนที่ยังอยู่ Shadow Hand ได้จนถึงทุกวันนี้มันน่ากลัวขนาดไหนเพราะคนที่น่าจะมีจิตใจที่เข้มแข็งอย่างอาเลนเนี่ยแม่งอยู่ไม่ได้เว้ยซึ่งพอการฆ่าไปเรื่อยๆแบบนี้มันไม่ใช่ตัวเขาใช่ไหมมันทำให้เขาคิดได้แล้วก็พูดคำนี้ออกมาว่าแบบไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่าพอคิดได้แบบนี้อาเลนก็เลยตัดสินใจครับหนีออกจากองค์กร Shadow Hand ในระหว่างทำภารกิจส่งผลให้หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ถูกเวเรสแล้วก็สมาชิกองค์กรเนี่ยตามล่านะฮะแล้วตามล่าก็แบบมาเจอพรหมลิขิตมาเจอบัตเตอร์ฟลายใน RV Comic นะครับประโยคถัดไป
วอนหาเรื่องเองนะ
ด้วยความที่อาเรนเนี่ยเป็นคนฝีมือดีเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมแล้วก็เขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่ทำร้ายใครก่อนไม่เปิดก่อนดังนั้นคำว่าวอนหาเรื่องเองนะเนี่ยมันเหมือนเป็นคำที่เขาพูดตอนที่เขาเนี่ยโดนศัตรูเปิดก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาสู้กลับอย่างสุดกำลังไม่รู้ซะแล้วว่าข้าเป็นใครฝีมือข้าเป็นอย่างไร ใน gameplay เราก็เห็นกันแล้วนะว่าอาเรนเนี่ยเป็นตัวที่ฟันดาบไปข้างหน้าอย่างเดียวใช่ปะแต่ว่าถ้าหากไปสู้เขาตรงๆเนี่ยระวังนะเลือดจะหมดนะประโยคถัดไป
ลุยแล้วนะ
โหคำพูดนี้เนี่ยมันเป็น feel อนิเมะมากๆเลยนะคือหน้าคิริโตะลอยมาอีกแล้วนะลุยแล้วนะ ด้วยความที่อาเรนเนี่ยเป็นฮีโร่สไตล์ fighter ที่พร้อมชนพร้อมสู้อยู่แล้วดังนั้นคำพูดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดที่เขาใช้บ่อยแล้วก็แสดงตัวตนของอาเรนออกมาเขาไม่ใช่ feel ฟลอเรนติโนที่แบบไม่สู้เลยจนกว่าจะแบบสถานการณ์คับขันนะอาเรนเนี่ยเหมือนพร้อมสู้ตลอดอาจจะเป็น reflex ของเขาเนื่องจากเขาเนี่ยโดนฝึกแบบนี้มาทั้งชีวิตไม่ว่าจะตอนที่อยู่สมาคมทหารรับจ้างตอนเป็นเด็กหรือว่าองค์กร Shadow Hand อันนี้หนักเลยว่าต้องต่อสู้ตลอดประโยคถัดไปนะครับ
ทำไม ฉันถึงร้องไห้กัน
ประโยคนี้มีความน่าสนใจเนื่องจากผมคิดว่าประโยคนี้ที่อาเรนพูดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกสับสนในใจเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยอาเรนเนี่ยสมองเขาเสื่อมใช่ไหมความจำเขาแบบยังไม่ recover มา 100% เนื่องจากร่างกายของเขาเนี่ยถูกดัดแปลงน่าจะจากองค์กร Shadow Hand ซึ่งพอมันโดนดัดแปลงเนี่ยมันอาจจะทำให้ความรู้สึกต่างๆของเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะการที่เราร้องไห้เนี่ยมันคือการที่เราแสดงอารมณ์ปลดปล่อยความรู้สึกเสียใจออกมาใช่ไหมซึ่งตัวอาเรนเองเนี่ยเขาตอบไม่ได้นะเว้ยว่าเขาร้องไห้ทำไมการที่เขาร้องไห้ออกมามันอาจจะเป็นความเสียใจลึกๆความทรงจำหรือว่าจิตใต้สำนึกของเขาที่เราไม่รู้นะว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ว่าสิ่งที่เรารู้คือตอนที่อาเรนอยู่ Shadow Hand เนี่ยเขาเจออะไรมาโคตรหนักหนักจนแบบร่างกายแม่งไม่ไหวแล้วอะร่างกายไม่ไหวแล้วเว้ยร้องไห้แล้วซึ่งความเสียใจถ้าหากตีไปอีกความหมายนึงมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเสียใจเนื่องจากเขาเนี่ยโหยหาความทรงจำในอดีตก็ได้มันคิดได้หลายมุมนะฮะประโยคถัดไป
ความรู้สึกนี่มัน คุ้นๆจังเลย
โอ้ประโยคนี้เนี่ยเขาน่าจะพูดตอนที่โดนคิวเนาะ feeling มันได้เลยอ่ะมันเป็นคำพูดที่น่าสนใจอีกแล้วเนื่องจากอาเลนเนี่ยดันมาเข้าใจหรือชินกับความรู้สึกเจียนตายเว้ยแสดงว่าเขาเนี่ยเคยเจอความรู้สึกแบบนี้มาแล้วนะไม่ว่าตอนที่เขาเนี่ยโดนทำร้ายตอนเด็กอ่ะที่แบบเขาโดนฟันหน้าชั่วที่บัสเนี่ยคิดว่าเขาตายไปแล้วหรือว่าตอนที่เขาอยู่ Shadow Hand ก็น่าจะชินกับความตายอะไรแบบนี้แล้วสังเกตแผลเป็นที่คออาเลนทุกคนซึ่งพอหลายๆประโยครวมกับหลักฐานที่เรารู้แต่ว่ามันไม่ได้มีบอกใน official เนี่ยมันทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยคิดว่าอาเลนเนี่ยอาจจะตายไปแล้วก็ได้แต่นี่ไม่ชัวร์นะเป็นข้อสังเกตนะฮะเนี่ยพอเรายิ่งเจาะลึกประวัติของอาเลนเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยยิ่งอยากรู้นะช่วงชีวิตที่เขาอยู่ที่ Shadow Hand เนี่ยเขาทำอะไรบ้างเขาโดนอะไรบ้างน่ากลัวแต่ก็น่าสนใจอยู่นะประโยคถัดไป
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อันนี้เนี่ยเป็นความหวังลึกๆของอาเลนที่ต้องการจะรื้อฟื้นความทรงจำทั้งหมดกลับมาน่าจะเป็นช่วงความทรงจำในวัยเด็กที่หายไปก่อนที่เขาจะโดน Shadow Hand เนี่ยลบความจำออกอะเอาจริงๆความทรงจำในวัยเด็กเนี่ยมันเป็นความทรงจำที่สวยงามนะที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจแม้ว่าเราจะโตขนาดไหนเนี่ยเหมือนตัวผมเองอ่ะผมยังนึกแบบความสนุกความสดใสในวัยเด็กได้อยู่เลยนะแล้วอาเลนแม่งเหมือนว่างเปล่าเลยเขาไม่มีตรงเนี้ยไม่แปลกที่เขาเนี่ยแบบอยากจะรื้อฟื้นมันกลับมานะฮะแล้วก็จาก RV Comic หลังจากที่อาเลนเนี่ยหนี Shadow Hand มาใช่ปะมาเจอ Butterfly ในวัยผู้ใหญ่ที่เมืองคาเซลมันยิ่งอยากให้เขาเนี่ยรื้อฟื้นความทรงจำมาอีกเพราะว่าพอเขาเห็นบัตในวัยสาวเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาเนี่ยรู้จักเธอคนนี้มันมีความแบบละครความบุพเพสันนิวาสเว่อร์ๆเลยนะระหว่างที่อาเลนกับบัตเตอร์ฟลายมาเจอกันนะในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเท่าที่รู้อาเลนก็ยังไม่สามารถรื้อฟื้นความทรงจำมาได้นะต้องคอยให้กำลังใจอาเลนนะว่าเขาเนี่ยจะแบบจำตอนเด็กได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาอาจจะค่อยๆรื้อฟื้นได้เพราะว่ามีบัตอยู่ข้างๆไงประโยคถัดไป
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอ้โหคำพูดนี้ก็ดีอีกแล้วครับคือมันเป็นคำพูดที่แสดงจุดยืนของอาเลนในการใช้ชีวิตหลังจากที่เขาเนี่ยโดน Shadow Hand เนี่ยโมร่างกายอะไรมากมายใช่ไหมได้รับอาวุธทำให้เขาเนี่ยเป็นเครื่องจักรสังหารที่ฆ่าคนอย่างเดียวทำให้เขาเนี่ยเก่งขึ้นโคตรๆเป็นพลทหารที่แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยทำตามคำสั่งไปเรื่อยๆแต่อาเลนเนี่ยกลับคิดว่าแม่งนี่มันไม่ใช่แล้วว่ะมันไม่ใช่เราเพราะส่วนก้นบึ้งจิตใจของเขาเขาเป็นมนุษย์เขาเป็นคนดีอ่ะดังนั้นเหมือนที่บอกว่าคนที่แบบทำอะไรฝืนไปเยอะๆเนี่ยสักวันเนี่ยเราจะเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำว่าเฮ้ยทำไปทำไมวะเหมือนกับอาเลนที่แบบอยู่ใน Shadow Hand ต้องแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฆ่าคนอื่นตลอดเวลาเนี่ยพอทำไปมากๆเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเขาเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอาวุธสังหารเขาเนี่ยเป็นแค่มนุษย์หนึ่งคนที่ต้องการใช้ชีวิตทั่วไปเท่านั้นกลับมาที่คำถามอีกทีนะว่าอาเลนทนไม่ไหวแล้วไอ้พวกฮีโร่ Shadow Hand ทนไหวได้ยังไงแค่คิดขนลุกน่ากลัวประโยคถัดไป
มือของฉัน ทำไมมันสั่นอย่างนี้ล่ะ
บทพูดนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอาเลนเนี่ยต้องการจะสื่อสารอะไรทำไมมือเขาถึงสั่นแต่ถ้าให้กาวเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงร่างกายทำให้เขาเนี่ยฟันดาบได้เร็วมากกว่าคนอื่นหรืออาจจะเป็นเพราะสภาพจิตใจที่สับสนก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยแบบความทรงจำหายไปบางช่วงเงี้ยทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจร่างกายของตัวเองว่าทำไมเนี่ยแสดงออกแบบนี้อารมณ์คล้ายๆข้อบนที่แบบอยู่ดีอาเลนก็ร้องไห้โดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการบ่งบอกความเครียดของร่างกายก็ได้นะมือสั่นร้องไห้นะประโยคถัดไป
บุกทะลวง
คำนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความครับไม่ซับซ้อนเนาะบุกทะลวงการที่เขาเนี่ยเป็นฮีโร่ fighter ไงเขาต้องต่อสู้ไปข้างหน้าเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยทำมาโดยตลอดนะครับซึ่งใน ROV Comic เนี่ยเราก็เห็นว่าอาเรนเนี่ยเป็นสายพร้อมสู้สายชนสาย fighter ตลอดเวลานะไม่มีถอยนะครับประโยคถัดไป
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ประโยคนี้บอกตัวตนของเขาได้ดีมากๆเราไม่รู้ว่าอาเรนเนี่ยมาจากไหนพ่อแม่เขาเป็นใครและช่วงเวลาที่หายไปที่ชาโดว์แฮนเนี่ยเขาต้องเจออะไรมาบ้างถึงแม้ว่าความทรงจำในวัยเด็กของเขาจะหายไปแต่เขาเนี่ยยังจำเพื่อนสนิทที่สุดอย่างบัตเตอร์ฟลายได้ดีรอยยิ้มที่คุ้นเคยของบัตเตอร์ฟลายเนี่ยมันหลบอยู่ในก้นบึ้งความรู้สึกก้นบึ้งความทรงจำในวัยเด็กของอาเรนส่งผลให้พอเขาเนี่ยมีปณิธานในการจะรื้อฟื้นความจำที่หายไปแล้วมาเจอบัตเตอร์ฟลายใน RV Comic เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นปณิธานของอาเรนอีกครั้งว่าเราเจอเพื่อนในวัยเด็กเราแล้วเนี่ยเราอาจจะรื้อฟื้นความทรงจำมาได้ซึ่งใน RV Comic แล้วก็วิดีโอเปิดตัวอาเรนเนี่ยเราเห็นกันแล้วว่า2คนนี้เนี่ยมี moment กันแล้วก็จากข้อมูลต่างๆเนี่ยผมคิดว่าทั้งสองเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้อีกฝ่ายนึงนะตอนเด็กเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหมแต่พอโตเนี่ยความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเป็นเหมือนความชอบมากกว่าซึ่งมันมีข้อมูลบอกว่าบัตเนี่ยมีใจเต้นบ้างนะเวลาอยู่ใกล้อาเรนและตัวอาเรนเองเนี่ยก็พยายามแบบไปถามไวโอเลตว่าบัตเนี่ยชอบอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมมันเป็นคู่ที่แบบน่าเชียร์จริงๆนะประโยคถัดไป
เสร็จฉันละ
คำนี้ก็สั้นๆอีกแล้วครับเสร็จฉันละเป็นคำพูดที่อาเรนเนี่ยพูดตอนที่ศัตรูเนี่ยติดกับเขานะครับซึ่งคำพูดนี้อาเรนน่าจะใช้ได้บ่อยข้อมูลของเขาเนี่ยมันยังเป็นปริศนาหลายส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นที่มาของดาบความสามารถที่แท้จริงของอาเรนรวมถึง ultimate ของอาเรนที่ผมอธิบายไม่ได้อยู่ดีๆเขาไปรวมร่างกันได้ยังไงมันอาจจะเกิดจากพลังปีศาจในดาบสีแดงที่อาเรนถือในมือซ้ายก็ได้นะประโยคถัดไป
มีอะไรก็ว่ามาเลย ฉันไม่อยากเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ
อันนี้ก็เป็นคำพูดที่มาตอกย้ำนิสัยความเป็นตัวตนของอาเรนว่าเขาเนี่ยเป็น fighter ที่พร้อมสู้ตลอดเวลาพร้อมบวกตลอดไม่ต้องมาถามเยอะไม่ต้องอ้อมค้อมมีอะไรก็ว่ามาเลยนะไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่องไร้สาระนะฮะนั่นแหละศัตรูอยู่ข้างหน้ามาจะสู้ก็สู้ไม่ต้องพูดมากเข้ามาเลยประโยคถัดไป
ฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนั้น ที่ไหนกันนะ
คำพูดนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำพูดตอนที่อาเรนเนี่ยเห็นบัตเตอร์ฟลายตอนโตครั้งแรกที่เมืองคาเซลจาก RV Comic เขาเนี่ยรู้สึกคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้ทำให้อาเรนที่อยากรื้อฟื้นความทรงจำในวัยเด็กเนี่ยสะกดรอยตามแล้วก็ในที่สุดทั้งสองก็ได้เจอกันได้คุยกันแล้วก็ทำให้บัตเนี่ยรู้ความจริงว่าเพื่อนในวัยเด็กของเธอคนนี้เนี่ยยังไม่ตายแล้วก็ความจำเสื่อมแล้วก็ไปอยู่ที่องค์กรชาโดว์แฮนนะฮะซึ่งจากข้อมูลเนี่ยมันบอกว่าความรู้สึกที่อาเรนได้เจอบัตเตอร์ฟลายอีกครั้งเนี่ยเขายังจำมาได้ดีโอ้โหประโยคนี้โคตรโรแมนติกเลยนะอย่างที่บอกว่าส่วนลึกก้นบึ้งความทรงจำที่ไม่เคยหายไปไหนของอาเรนเนี่ยมีเรื่องบัตเตอร์ฟลายนะฮะในเนื้อเรื่องส่วนของวัยเด็กของอาเรนเนี่ยนอกจากประวัติเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องพิเศษที่ชื่อว่าคู่หูที่ดีที่สุดเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆที่ผมเนี่ยเคยทำเอาไว้ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับประโยคถัดไป
รวมกันเราอยู่
คำพูดนี้เป็นคำพูด signature ภาษาการเด้าของเผ่ามนุษย์อีกแล้วนะครับซึ่งในภาษาการเด้าเนี่ยจะพูดว่ามินชงฮอรังอีวิงซึ่งก็แปลตรงตัวเลยรวมกันเราอยู่ถ้าหากอยู่น้อยๆอ่อนแอใช่ไหมเรารวมกันเยอะๆทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นมันเป็นพฤติกรรมที่อยู่เป็นฝูงของธรรมชาติอยู่แล้วพออยู่เป็นฝูงเนี่ยเราก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วมนุษย์เนี่ยทำได้ดีด้วยเพราะว่าในช่วงประวัติศาสตร์หลังๆเนี่ยมนุษย์เริ่มมีบทบาทกับอาธนอมากขึ้นแล้วก็เป็นเผ่าที่ชนชั้นปกครองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเทพหรือปีศาจเนี่ยอยากจะได้เป็นพวกเพราะว่าถ้ามีจำนวนเยอะก็ได้เปรียบในการทำสงครามนั่นเองและมนุษย์ก็เก่งด้วยเพราะว่าสามารถแบบพัฒนาอาวุธที่แบบน่ากลัวขึ้นมาที่สามารถมาต่อกรกับศัตรูได้มากขึ้นด้วยนะครับประโยคถัดไป
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
คำพูดนี้น่าจะหมายถึงดาบสีแดงที่เขาถือในมือซ้ายนั่นเองจาก comic เนี่ยเรารู้กันแล้วนะว่าดาบของอาเรนอันเนี้ยมันมีพลังความมืดที่ไบไปเช็คใช่ไหมซึ่งคำพูดนี้เนี่ยมันน่าจะพูดตอนที่ดาบของเขาเนี่ยพร้อมฟาดฟันศัตรูแล้วซึ่งผมก็กล่าวว่าดาบนี้เนี่ยน่าจะได้มาจาก Shadow Hand ด้วยนะแล้วมันจะมีข้อมูลลับที่บอกว่าอาเรนเนี่ยเมื่อเห็นโรลิออนเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวอันนี้ผมกล่าวว่าอาจจะเป็นเพราะโรลิออนเนี่ยเต็มไปด้วยพลังความมืดมันอาจจะ connect หรือเชื่อมต่อกับดาบของเขาก็ได้ประโยคถัดไป
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ประโยคนี้กับประโยคก่อนหน้าที่พูดว่าความรู้สึกคุ้นๆน่ะมันทำให้ผมเนี่ยกล่าวไปแล้วว่าอาเลนน่าจะเคยรู้สึกตายหรือเกือบตายมาก่อนอย่างที่บอกว่าจากแผลจากอะไรเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าอาเลนเนี่ยตายไปแล้วนะแต่ผมคิดว่าอาเลนเนี่ยยังไม่ตายเป็นคนเดิมนั่นแหละแต่แค่แบบถูกลบความทรงจำเฉยๆและประโยคนี้ที่อาเลนพูดเนี่ยมันลึกนะทุกคนคือถ้าเราแบบไม่เคยรู้สึกถึงสิ่งนั้นมาก่อนเราจะไม่เข้าใจแล้วเราอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความสำคัญที่มองไม่เห็นยกตัวอย่างเช่นเหมือนความตายอย่างเงี้ยหรือเจียนตายอ่ะถ้าเราไม่เคยรู้สึกเราก็ไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตปกติของเราเนี่ยมันมีค่าขนาดไหนซึ่งอาเลนเนี่ยด้วยความที่เขาผ่านตรงนั้นมาแล้วอ่ะเขาก็เลยรู้ว่าไอการที่เรายังหายใจกินข้าวได้อยู่ปกติมันมีค่านะเว้ยชีวิตเนี้ยประโยคนี้แบบลึกลึกจริงๆประโยคถัดไป
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
คำพูดนี้คือการที่อาเลนเนี่ยบอกศัตรูว่าอย่ามากากันอย่ามาเฟี้ยวฟ้าวนะอย่ามาดึงดันสู้นะเฟ้ยไม่งั้นเดี๋ยวไปคุยกับรากมะม่วงเป็นการขู่แบบเท่ๆสไตล์พระเอกอนิเมะต้องเร็วกว่านี้อาเลนคุงไม่ใช่คิริโตะคุงนะจริงเสียงพากย์นี่มันมีผลจริงๆนะทุกคนเหมือนน้องๆหลายคนเนี่ยชอบเสียงพากย์เสียงนี้ส่งผลให้พอเป็นเสียงอาเลนเนี่ยแบบ request มาเยอะมากจริงประโยคถัดไป
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
โอ้โหคำพูดนี้ผมชอบมากเลยฮะอาเลนเนี่ยคือคนที่ผ่านการเจ็บปวดแล้วก็เห็นคนทุกข์ทรมานมามากอดีตของเขาที่อยู่ที่ Shadow Hand เนี่ยมีแต่สิ่งน่ากลัวไม่น่าจดจำใช่ไหมแต่อาเลนเนี่ยก็พยายามบอกตัวเองว่าอดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่แก้ไขอะไรไม่ได้เว้ยเราเนี่ยมาพยายามทำวันนี้พรุ่งนี้ให้ดีขึ้นดีกว่าซึ่งประโยคนี้เนี่ยผมชอบมากมันสอนใจผมอีกแล้วนะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเราเนี่ยจะชอบคิดถึงเรื่องผิดพลาดในอดีตว่าถ้าสมมติในวันนั้นเราทำแบบนั้นอ่ะมันคงดีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเสียใจใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำวะอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งคำพูดนี้ของอาเลนน่ะมันทำให้ผมเนี่ยมาเตือนสติตัวเองว่าในอดีตมันพลาดไปแล้วมันแก้ไม่ได้เว้ยมานั่งเสียดายอดีตเนี่ยเสียเวลานะดังนั้นเอาเวลาที่คิดถึงเรื่องอดีตเนี่ยมาคิดว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ให้ดีขึ้นเนี่ยยังไงดีกว่า ซึ่งข้อคิดนี้ของ Allain เนี่ยมันคล้ายๆอีกข้อคิดหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมานะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเองพอเราทำแบบทุกวันให้ดีอย่างเงี้ยโฟกัสสิ่งใกล้ๆก่อนไม่ต้องไกลมากเดี๋ยวเครียดข้อคิดดีนะและประโยคสุดท้ายในวันนี้นะครับ
ตอนนี้คง ไม่มีทางได้รู้คำตอบแล้วสินะ
คำพูดนี้เนี่ยน่าจะพูดตอนที่ Allain เนี่ยโดนคิวซึ่งคำตอบที่เขาอยากจะรู้เนี่ยอาจจะหมายถึงความทรงจำในอดีตที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับตัวเองหรืออาจจะเป็นข้อสงสัยบางอย่างที่เขาพยายามจะหาคำตอบนะฮะแต่เมื่อเขาเนี่ยพ่ายแพ้ไปหรือแบบตายไปจากในเกมอะนะเขาเลยพูดว่าคำตอบที่เขาอยากได้เนี่ยคงจะไม่ได้รู้แล้วเพราะน่าจะตายไปแล้วอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ ROV Thai Voiceline Expansion Allain ในวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นเสียงที่คนเนี่ย request มาเยอะมากแล้วก็จากที่ผมเนี่ยได้ขยายความทั้งหมดของ Allain เนี่ยเราก็ได้เห็นตัวตนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่จิตใจดีถึงแม้ว่าจะมีอดีตที่เจ็บปวดใช่ไหมแต่เขาก็พยายามจะแบบ move on ก้าวข้ามผ่านอดีตที่แย่นั้นมาแล้วก็เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขานะว่าต่อไปเนี่ยเขาจะรื้อฟื้นความทรงจำได้หรือเปล่าความสัมพันธ์ของเขากับบัตเตอร์ฟลายจะเป็นอย่างไรแล้วก็เนื้อเรื่องใน ROV Comic ที่เขาเป็นตัวเด่นเนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะคำพูดของ Allain เนี่ยมันเป็นคำพูดที่ลึกซึ้งหลายๆประโยคนะผมชอบมากๆเลยนะครับเป็นข้อคิดที่ใช้ได้จริงๆในชีวิตเราด้วยอ่ะเนี่ยนอกจากความรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องจากการขยายความสิ่งที่ฮีโร่พูดเนี่ยผมก็อยากให้ทุกๆคนที่ดูเนี่ยได้สิ่งเตือนใจได้ข้อคิดดีๆกลับไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรขอติดตามไปเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับ